สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีวันจันทร์ที่สองมิถุนายนหกแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรคำนวณเลขท้ายสองตัวล่างนะครับท่านผู้ชมที่จะออกงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับแนวทางของสูตร ลุงยาจะทำให้ดูสองสูตรนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาที่ออกสองศูนย์ ก็จะเป็นสูตรที่ลุงยาลงคลิปไปแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่านี่นะครับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมที่รับชม อาจจะผ่านตามานะครับลุงยาคลิปนี้ลุงยาทำสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็วงไว้ที่เลขศูนย์ หลักสิบล่างนะครับแล้วก็สูตรที่สองได้เลขสองกับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็วงเลขสองไว้ แล้วก็มาสรุปชุดเลขนะครับก็คือมีเลขศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับ แล้วก็สูตรที่สองก็มีสองศูนย์ สองเก้า สองเจ็ด สองห้านะครับ <laughs> ซึ่งสองสูตรนี้ <laughs> ลุงยาไม่ได้วงเลขสองศูนย์กับศูนย์สองไว้นะครับก็คือเด่นเลขเจ็ดกับเลขห้านะครับเด่นเลขเจ็ดกับเลขห้าไว้ ซึ่งเลขที่วงไว้นะครับก็คือเข้าเลขสองกับเลขศูนย์ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม เลขศูนย์กับเลขสองตรงๆเลย โดยโดยรวมๆแล้วลุงยาจะเน้นไว้ที่เลขห้าในในสูตรอื่นนะครับจึงเอาเลขห้า กับเลขเจ็ดในในสูตรอื่นมามาวงไว้นะครับมาเด่นไว้เลขห้าสอง สองเจ็ด ห้าศูนย์นะครับ ซึ่งในแนวทางของสองสูตรนี้เด่นที่เลขสองกับเลขศูนย์ เข้าตรงๆเลยนะครับเลขสองศูนย์ในสูตรนี้นะครับ อ่าก็คือวันนี้ลุงยาจะทำสองสูตรนี้ให้ชมนะครับ มาด้วยกัน สูตรที่หนึ่งมาด้วยกันสี่งวดนะครับสูตรที่สอง มาด้วยกันสี่งวดแล้วก็งวดวันที่สิบหกนี้ก็จะเป็นงวดที่ งวดที่ห้านะครับเดี๋ยวลุงยาจะทำให้ดูทั้งสองสูตรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะใช้แผ่นนี้ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เข้ามาด้วยกันทั้งหมดสี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะใช้งวดงวดนี้นะครับหก เก้า หก แปด เจ็ดแล้วก็สาม สองใช้รางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวล่างตั้งนะครับ หก หก เก้า หก แปด เจ็ด หก หก เก้า หก แปด เจ็ดนะครับแล้วก็ สองตัวล่างสาม หก นะครับ จะเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็งวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งนะครับ เลขสามหกกับเลขหกหกนะครับท่านผู้ชม เอาสามหกเอาสามหกมาตั้งก่อนนะครับ สามหกอ่าแล้วก็เอาหกหกมาบวก อ่ะ บวกได้เลขสิบสองได้เลขเก้านะครับบวกไม่ต้องทดนะครับท่านผู้ชม อ่าเสร็จแล้วขีดเส้นจบไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็บวกลงมาอีกหกบวกสองเป็นแปด เก้าบวกหกเป็นสิบห้าอ่าแปดบวกสองเป็นสิบ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ อ่าแปดบวกศูนย์ได้เลขแปด สี่บวกห้าได้เลขเก้านะครับ อ่าหยุดผลลัพธ์ที่เลขเก้าแปดก่อนนะครับขีดเส้นใต้ไว้ อ่าทีนี้เราตัดแถวอ่าสี่สิบนะนะครับสี่สิบไม่ใช้แถวนี้ อ่าเอาเลขห้าแปดกับเก้า อ่าแถวห้าแปดกับแถวเก้าแปดมาบวกกันนะครับ อ่าแปดบวกแปดได้เลขสิบหก ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับ อ่าหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขสี่เลขหกนะครับ อ่าเลขสี่นับเดินหน้าไปสี่ครั้งสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเลขหกนับเดินหน้าไปสี่ครั้งหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่าลุงยาจะเอาใช้เลขสี่มาบวกเลยนะครับ อ่ะ ก็คือเลขเลขสี่ที่เอามาบวกก็จะอ่าก็คือเลขที่อ่านับเดินหน้าไปสี่ครั้งนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าก็ก็คืออ่าใช้เลขสี่มาบวกเลยนะครับ อ่าได้เลขศูนย์ได้เลขแปดอ่ะ เราจะเด่นไว้ที่เลขเลขแปดนะครับท่านผู้ชมในในในสูตรที่หนึ่ง แล้วก็รองเลขศูนย์ เด่นแปดกันศูนย์นั่นเองนะครับ เอ่อทำงวดหกแปดเจ็ดแล้วก็สามหก หกแปดเจ็ด สามหกออกสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้า ออกสองสองเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวล่างแปดห้าอ่ะ เอ่อเข้าเลขแปดนะครับท่านผู้ชมงวดนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ อ่าเข้าเลขแปด อ่าด้านด้านด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายหลักสิบ อ่าหลักสิบนะครับ อ่ามาดูงวดที่สอง งวดที่สองนะครับ <coughs> งวดที่สองสูตรที่หนึ่ง เอ่อเลขสองหกหกสองสองเจ็ดตั้ง สองหกหก อ่าสองสองเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวล่าง แปดห้า แปดห้านะครับ <coughs> เอาเลขแปดห้าแล้วก็เลขสองหกนะครับ ใช้เลขแปดห้าตั้งก่อนนะครับสองตัวล่างตั้งก่อน แล้วก็ตามด้วยเลขสองหก ถ้าเอาเลขสองหกมาตั้งก่อนสูตรจะเปลี่ยนทันทีนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นใช้เลขเลขล่างเอาเลขล่างมาตั้งก่อนนะครับ บวกกันได้เลขสิบหนึ่งได้เลขสิบ ขีดเส้นไว้ก่อนนะครับผลลัพธ์ที่เลขศูนย์หนึ่งแล้วก็บวกลงมาอีกนะครับได้เลขเจ็ดได้เลขสอง บวกลงมาอีกได้เลขแปดเลขสองบวกลงมาอีกได้เลขสิบห้าได้เลขสี่นะครับ หยุดผลลัพธ์ไว้เลขสี่ห้า เลขสี่ เราเราตัดเลขสองแปดออกนะครับเราก็มาบวกข้ามเอาเลขสองเจ็ดมาบวกกับเลขสี่ห้า เท่ากับสิบสองเท่ากับหก หยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขหกกับสองแล้วก็เอาเลขสี่กับเลขสี่มาบวกนะครับ ได้เลขหกได้เลขศูนย์ เด่นไว้ที่เลขหกเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็รอง กันเลขหกนะครับสำหรับงวดนี้ งวดแปดห้านะครับ งวดแปดห้าออกสามแปดแปดศูนย์หก ออกสามแปดแปดสองตัวล่างอ่าศูนย์หกนะครับอ่ามาเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมที่หลักสิบ อ่ะแล้วก็เข้าสองตัวเลยนะครับศูนย์หก นะครับอ่ะ งวดที่สองผ่านมาดูงวดที่สามนะครับ งวดที่สาม อ่างวดที่สามลุงยาใช้ใช้สมุดดีฝ่านะครับอ่ะสมุดนี้ดีฝ่า งวดที่สาม งวดที่สาม สองหนึ่งสามสามแปดแปด สองหนึ่งสามแล้วก็สามแปดแปด อ่าสองตัวล่างศูนย์หก ศูนย์หก นะครับ อ่าแถวศูนย์หกแล้วก็สองหนึ่ง อ่าศูนย์หกตั้งก่อนนะครับแล้วก็สองหนึ่ง อ่าบวกได้เลขเจ็ดเลขสอง อ่าแล้วก็ขีดเส้น ขีดเส้นจบไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งได้เลขแปด สองบวกสองเป็นสี่ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สี่บวกสองเป็นหก แปดบวกห้าเป็นสิบสาม หกบวกสี่เป็นสิบ เป็นเลขสิบนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราตัดเลขอ่าตัดแถวหกห้าเอาเลขสี่แปดกับศูนย์สามมาบวกกันนะครับ ได้เลขสิบหนึ่งได้เลขสี่ อ่าผลลัพธ์ที่เลขสี่หนึ่ง เอาเลขสี่มาบวกนะครับ นับเดินหน้าไปสี่ครั้ง เท่ากับเลขแปดเลขห้า เด่นไว้ที่เลขแปดนะครับเด่นที่เลขแปดแล้วก็ กันกันเลขรองเป็นเลขห้านะครับเผื่อเลขห้ามาก็คือเด่นเด่นไว้เลขแปดนะครับ ทำงวดศูนย์หก ออกงวดนี้สามศูนย์เก้าแล้วก็แปดเจ็ด ออกสามศูนย์เก้าสองตัวล่างแปดเจ็ดนะครับอ่ะ ถูกเลขแปดที่หลักสิบนะครับ ถูกเลขแปดที่หลักสิบ แปดเจ็ด เลขห้าไม่มานะครับมาแปดตัวเดียวที่หลักสิบงวดที่สาม ดูงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่งวด เมื่อวานนี้ที่ออกเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานวันที่หนึ่ง สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า สองตัวล่างแปดเจ็ดนะครับงวดที่สี่ เลขแปดเจ็ดแล้วก็เลขสองห้านะครับ เอาแปดเจ็ดมาตั้งก่อนนะครับแปดเจ็ดแล้วก็สองห้า อ่าสองห้าบวกได้เลขสิบสองได้เลขสิบ อ่าขีดจบไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็บวกห้าบวกสองเป็นเจ็ดเป็นสองนะครับบวกอีกได้เลขเก้าเลขสอง อ่าบวกได้เลขสิบหกได้เลขสี่ ตัดเลขสองเก้าออกนะครับแล้วก็เอาเลขสองเจ็ดมาบวกกับเลขสี่หก ได้เลขสิบสามได้เลขหก ผลลัพธ์ที่เลขหกสามนะครับนับเดินหน้าไปสี่ครั้ง เท่ากับเลขสิบ เท่ากับเลขเจ็ดนะครับ เด่นไว้เลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมเด่นไว้ที่เลขศูนย์ นะครับ แล้วก็รองเลขเจ็ดนะครับเด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับในในสูตรที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานตัวเลขออก สามห้าสองแล้วก็สองศูนย์นะครับ สามห้าสองแล้วก็สองตัวล่างสองศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ตัวนี้มาหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมมาหลักหน่วย นะครับ อ่ะ ศูนย์ตัวนี้มาหลักหน่วยในสูตรที่หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เขาจะมาหลักสิบ สามงวดนะครับท่านผู้ชมมีงวดที่สี่ จุดนี้ศูนย์จุดนี้มาเข้าหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดวันที่สิบหกนี้นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งงวด งวดที่ห้านะครับ สูตรที่หนึ่งงวดที่ห้า ห้าห้าเก้าสามห้าสอง ห้าห้า เก้า สาม ห้าสอง ลุงยาจะเขียนตัวเลขตัวเลขเล็กๆนะครับเพราะว่า จะแบ่งครึ่งสองสูตร <laughs> เดี๋ยว กระดาษไม่พอนะครับถ้าเขียนตัวใหญ่ แล้วก็ล่างสองศูนย์นะครับ สองตัวล่างสองศูนย์ นะครับเดี๋ยวขยายนิดนึงครับท่านผู้ชม อ่ะ เอาเลขสองศูนย์ตั้งก่อนนะครับแล้วก็เลขห้าห้า สองศูนย์ตั้ง สองศูนย์นะครับแล้วก็เลขห้าห้า ห้าห้า บวกกันนะครับได้เลขห้าได้เลขเจ็ด ขีดเส้นจบไว้ก่อนนะครับกันกันกันงงนะครับ อ่ะแล้วก็บวกกัน บวกกันใหม่นะครับได้เลขสิบได้เลขสิบสอง บวกอีกได้เลขห้าได้เลขเก้า บวกได้เลขห้าได้เลขสิบหนึ่งนะครับ ตัดเลขเก้าห้าตัดเลขเก้าห้าออกนะครับใช้เลขสองศูนย์ สองศูนย์มาบวกกับหนึ่งห้า ศูนย์บวกห้าได้เลขห้า แล้วก็สองบวกหนึ่งได้เลขสามนะครับ หยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขสามห้า สามห้านับเดินหน้าไปสี่ครั้ง นับเดินหน้าไปสี่ครั้งนะครับได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ดได้เลขเก้าอ่ะนะครับ ได้เลขเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมจุดนี้นะครับ มาหลักสิบสามงวดมีงวดที่แล้วที่มาหลักหน่วยจุดนี้นะครับ จุดนี้งวดที่แล้วมาหลักหน่วย เลขศูนย์นะครับมาหลักหน่วย ดังนั้นเลขเจ็ดจุดนี้จะมาหลักหน่วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรแรกได้เลขเจ็ด เดี๋ยวลุงยาตีเส้นตีเส้นจบไว้ก่อนนะครับ อ่ะหรือจะมาเจ็ดเก้านะครับเพราะว่าเมื่อวานอ่าเมื่อวานลงคลิปไปหนึ่งคลิปนะครับได้เลขเก้า <laughs> หรือจะมาเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชม อ่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพราะว่ามีเลขเก้ามีเลขเก้าเป็นเลขอ่าเลขเลขรองนะครับเลขเด่นเลขเจ็ด อ่ามาดูสูตรที่สองนะครับ เดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อนนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับ งวดที่ห้า งวดที่ห้านะครับอ่ะ เดี๋ยวลุงยาทำ ย้อนให้ดูงวดแรกก่อนนะครับในสูตรที่สอง <coughs> ก็คือก็คือสูตรแรกสูตรแรกห้างวดนะครับท่านผู้ชม สูตรแรกเข้ามาแล้วสี่งวดเลขล่างในในจุดนี้นะครับแล้วก็งวดนี้ได้เลขเจ็ด ส่วนสูตรที่สองก็เข้ามาสี่งวดเหมือนกันนะครับงวดนี้งวดที่ห้า สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับงวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งอ่ะ งวดที่หนึ่งทำงวดนี้นะครับหกแปดเจ็ดสามหกใช้สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างตั้ง หกแปดเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวล่างสามหก จะใช้หลักร้อย หลักร้อยกับหลักสิบนะครับแล้วก็ สองตัวล่างนะครับตัดเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยไม่ใช้นะครับ แนวแนวทางเอาเลขหกแปด หกแปดตั้งก่อนนะครับท่านผู้ชมหกแปดแล้วก็ตามด้วยสองตัวล่างสามหกนะครับ แล้วก็บวกลงมาเรื่อยๆนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ หกบวกสามเป็นเก้า บวกลงมาอีกนะครับหกบวกสี่เป็นสิบ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง จะหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขสองศูนย์นะครับท่านผู้ชม ก็คือนับลงมาสี่แถวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สี่ลดแต้มนะครับลดแต้มไปสองครั้งสอง สองลดเหลือหนึ่งเหลือศูนย์นะครับศูนย์ลดเหลือเก้าเหลือแปด สำหรับสูตรนี้เด่นด้านสูตรที่สองเด่นตัวเลขด้านขวานะครับแล้วก็กันกันด้านซ้าย <laughs> ในในสูตรที่หนึ่งเราเราเด่นด้านซ้ายอ่า แล้วกันด้านขวาสูตรที่สองเด่นด้านขวาแล้วก็กันด้านซ้ายนะครับ อ่าเด่นแปดเราทำงวดสามหก อ่าทำงวดสามหกนะครับออกสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้า ออกสองสองเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวแปดห้าอ่ะ เข้าเลขแปดที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมหลักสิบล่างนะครับ ในสูตรที่สอง อ่ะ เอามาดูงวดที่สองนะครับงวดที่สอง งวดที่สอง งวดที่สองในสูตรที่สอง งวดที่สอง สองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้า สองสองเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวล่างแปดห้า เลขสองสองเลขแปดห้านะครับแล้วก็ตัดเลขเจ็ด เลขสองสองตั้งก่อนนะครับสองสองแล้วก็แปดห้า บวกลงมาเรื่อยๆนะครับสี่ครั้ง เลขเจ็ดเลขศูนย์บวกลงมาอีกได้เลขสองเลขแปด หยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขแปดสองก่อนนะครับ แล้วก็นับนับถอยหลังนับย้อนลงมานะครับแปด เจ็ดหกสองหนึ่งศูนย์อ่ะ เด่นด้านขวานะครับเด่นเลขศูนย์ เด่นเลขศูนย์แล้วก็รองเลขหก อ่าทำงวดแปดห้า อ่าทำงวดแปดห้านะครับออกสามแปดแปดแล้วก็ศูนย์หก ออกสามแปดแปดแล้วก็สองตัวล่างศูนย์หกนะครับอ่าเลขศูนย์มาหลักสิบนะครับงวดที่สอง อ่ะ งวดที่สองเข้าสองตัวเลยนะครับศูนย์กับหกเข้าสองตัวเลยศูนย์หกนะครับศูนย์หลักสิบ เอามาดูงวดที่สามนะครับ งวดที่สาม อ่างวดที่สามสามแปดแปดศูนย์หก สามแปดแปดสองตัวล่างศูนย์หกนะครับอ่ะเอาเลขสามแปดเลขศูนย์หกเอามาตั้งนะครับ สามแปดแล้วก็ศูนย์หก อ่าบวกกันได้สิบสี่ได้เลขสามบวกได้เลขสิบได้เลขสามนะครับ อ่าหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขสามกับเลขศูนย์ลดแต้มนะครับสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะ อ่าเด่นแปดรองหนึ่งนะครับเด่นเลขแปดแล้วก็การหนึ่ง อ่าทำงวดศูนย์หก ทำงวดศูนย์หกออกสามศูนย์เก้าแล้วก็แปดเจ็ด ออกสามศูนย์เก้านะครับสองตัวล่างแปดเจ็ด อ่ะ เอ่อถูกเลขแปดที่หลักสิบล่างนะครับ อ่าถูกเลขแปด งวดที่สามเอามาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วงวดที่สี่ อ่ะงวดเมื่อวานนี้นะครับงวดที่สี่เอาสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าแล้วก็สองตัวล่างอ่ะแปดเจ็ด อ่าแปดเจ็ดนะครับ อ่าใช้เลขสามศูนย์กับแปดเจ็ดตัดเลขเก้านะครับ เอาสามศูนย์ตั้งก่อนสามศูนย์แล้วก็ตามด้วยแปดเจ็ด นะแล้วก็บวกกันนะครับ อ่าได้เลขเจ็ดได้เลขสิบหนึ่งบวกลงมาอีกได้เลขสี่ได้เลขเก้า อาจะขีดเส้นไว้ก่อนนะครับผลลัพธ์ที่เลขเก้าสี่ เลขเก้าลดแต้มนะครับเหลือเลขแปดเหลือเลขเจ็ด สี่ลดแต้มเหลือเลขสามเหลือเลขสองอ่ะ เด่นไว้ที่เลขสองนะครับสองสูตรเมื่อวานนี้ <laughs> เออเข้าตรงๆเลยตัวเด่นนะครับสองศูนย์ศูนย์สอง <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมถูกเอ่อถูกเยอะหรือเปล่านะครับ อ่าสอง อ่าเมื่อวานออกสามห้าสองแล้วก็สองศูนย์ สาม ห้า สอง สอง ศูนย์นะครับ เลขสองเข้าหลักสิบอ่ะ ในในในสูตรที่สองในสูตรที่สองมาหลักสิบมาหลักสิบทั้งสี่งวดเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าสองศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ อ่าสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขสองนะครับ อ่าดังนั้นสูตรที่สองเน้นไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าหลักสิบในสูตรที่สองเข้าเข้ามาสี่งวดเลยนะครับ งวดที่สี่เมื่อวานนี้สองเข้าหลักสิบอ่ะนะครับ สองหลักสิบ แล้วก็งวดที่สามนะครับแปดหลักสิบอ่ะงวดที่สามแปดหลักสิบ อ่างวดที่สองนะครับศูนย์ ศูนย์หลักสิบนะครับมาศูนย์หก แล้วก็งวดแรกนะครับงวดที่หนึ่งแปดอ่ะแปดหลักสิบนะครับแปดห้าอ่าดังนั้นสูตรที่สองเป็นสูตรปักหลักสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าสูตรที่สองลุงยาจะเขียนว่าสูตรที่สองเป็นสูตร สูตรปักหลักสิบนะครับ อ่าสูตร ปักหลัก หลักสิบ ล่างนะครับในในสูตรที่สองจะเป็นสูตรปักหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชม ส่วนสูตรที่หนึ่งเข้ามาหลักสิบสามงวดแล้วก็มาหลัก อ่าหลักหน่วยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตรงนี้มามาเลขศูนย์นะครับ <laughs> ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจึงปักหลักปักหลักไม่ได้เรามาปักหลักแค่สูตรที่สองนะครับปักหลักสิบ อ่าใช้ตัวเลข สามห้าสองแล้วก็สองศูนย์ตั้งนะครับ สาม ห้าสองเอ่อสองตัวล่างสองศูนย์นะครับ อ่าเลขสามห้าแล้วก็เลขสองศูนย์ตัดเลขสองนะครับ เต็มจอไม่เอ่ย อ่านะครับ เดี๋ยวพยายามพยายามย่อนิดนึงให้เต็มจอนะครับ เอาสามห้าตั้งนะครับ สามห้าแล้วก็สองศูนย์ บวกกันนะครับได้เลขห้าได้เลขห้า บวกอีกได้เลขห้าได้เลขเจ็ด อ่ะผลลัพธ์ที่เลขเจ็ดกับเลขห้านะครับ อ่าแล้วก็นับนับอ่าลดแต้มเหลือลดแต้มมาสองครั้งนะครับเจ็ดหกห้า ห้าสี่แล้วก็สาม อ่าได้เลขสามนะครับท่านผู้ชมได้เลขสาม เอ่องวดนี้จะยากมากเลยนะครับแนวทางของสูตรไม่ชนกันนะครับท่านผู้ชมได้เลขสามที่หลักสิบ อ่าหลักสิบนะครับหลักสิบล่าง อ่าเลขสามรองห้านะครับเด่นสามรองห้าอ่าในสูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ดรองเก้านะครับ เอ่อซึ่งเมื่อวานนี้เมื่อวานตอนเย็นลุงยาลงไปคลิปหนึ่งนะครับได้เลขเก้านะครับ อ่าระหว่างเลขเก้ากับเลขแปดมาหนึ่งตัวนะครับเลขศูนย์เลขศูนย์ไม่น่าจะมาจะนะครับท่านผู้ชม อ่าจะมาแค่เลขเก้ากับเลขแปดนะครับสองตัวนี้โดยโดยรวมๆแล้วจะมาจุดนี้งวดที่แล้ว อ่าที่ออกสองศูนย์จุดนี้เลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมเป็นหลักหน่วยนะครับหน่วยล่าง อ่าดังนั้นหน่วยล่างได้เลขเก้านะครับอ่าลุงยาจะเอาเลขเก้ามารวมกับ อ่าสองสูตรนี้นะครับแล้วสูตรนี้มีเลขเก้าด้วยนะครับ เอ่อดังนั้น สามสูตรสามสูตรจึงมีเลขอ่าสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับ อ่าก็จะเอาตัวเลขอ่าของสูตรเมื่อวานมามาก่อนนะครับเลขเก้า อ่าเลขเก้าตรงนี้มีเลขเก้าด้วยนะครับเลขสาม อ่าเลขสาม อ่าเลขสามนะครับเลขเด่นแล้วก็เลขเจ็ด อ่านะครับ เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับท่านผู้ชมเลขเก้า อ่าเลขเก้าคลิปคลิปเมื่อวานนี้นะครับเลขเก้าเลขเด่น อ่าเลขเก้า อ่าเลขเก้าชนตรงนี้พอดีเลยเจ็ดเก้านะครับจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ไม่มานะครับท่านผู้ชม อ่าก็คือต้องดูแนวทางหลายๆสูตรว่าสูตรไหนที่ตัวเลขชนกันบ้างนะครับถ้าตัวเลขไม่ชนกันก็จะไม่เด่นไม่เด่นนะครับ อ่าสองสูตรนี้ตัวเลขไม่ชนกันเลย หรืออาจจะมาเจ็ดสามหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เจ็ดสามหรือเจ็ดเก้านะครับจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หายนะครับ อ่าแล้วก็การเลขห้านะครับท่านผู้ชมอ่าการเลขห้า เลขห้าตัวนี้นะครับการเลขห้ากับ อ่ากับเลขแปดนะครับการเลขห้ากับเลขแปด การไว้สองตัวนะครับ เอ่อจับเข้าคู่ก็จะเป็นสาม อ่าสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเข้าคู่เหมือน อ่าเหมือนเมื่องวดที่แล้วนะครับเข้าคู่ก็คือสูตรที่สองหลักสิบอ่าสูตรที่สามหลักหน่วยสองศูนย์นะครับ สองศูนย์อ่าลุงยาไปวงศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ก็คือมีมีหลายๆสูตรที่นะครับที่ชนเลขเจ็ดชนเลขห้าอ่าก็เลยเน้นไปที่เลขอ่าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสองเจ็ดสองนะครับ อ่าสองศูนย์ไม่ได้เน้นเลยนะครับท่านผู้ชมสองศูนย์ตัวที่วงไม่ค่อยได้เน้นเลยนะครับ อ่าโดยรวมๆแล้วน่าจะเป็นตัวตัวกันนะครับท่านผู้ชมตัวกันทุนคืนสองศูนย์นะครับ อ่าดังนั้นจุดนี้เลขสามกับเลขเจ็ดอ่าเลขเด่นก็คือสามเจ็ดนะครับในในคลิปนี้ อ่าสามแล้วก็เจ็ดนะครับ อ่ะสามเจ็ดหนึ่งเลขเป็นเลขเด่นแล้วก็ อ่าเก้า เก้า เก้าหน่วยล่างนะครับเก้าคลิปนี้หน่วยล่างก็จะเป็นสาม สามเก้า สามเก้านะครับ อ่าสามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะครับ อ่ะสามเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดสามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าสามชุดเด่นๆนะครับท่านผู้ชม อ่าสามชุดเด่นๆลุงยาล้อมกรอบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดูดูหลายๆสูตรอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่า สูตรเขาเข้าชนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆสูตรจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ไม่มานะครับ สามชุดนี้ก็คือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่น แล้วก็จะมีตัวกัน กันเลขห้ากับเลขแปด สามห้า สามห้าเจ็ดห้านะครับ สามห้าเจ็ดห้า สามห้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจ็ดเจ็ดห้า สามเก้ามีแล้ว สามสามห้าเจ็ดห้าเก้าห้า ถ้าเลขเก้ามาเลขเก้าจะอยู่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมห้าเก้าเป็นตัวการนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะนะครับด้านล่างนี้กัน อ่ะ กันไม่เด่นนะครับท่านผู้ชมสามห้าเจ็ดห้าห้าเก้านี้กันไม่เด่นนะครับ ที่เด่นๆที่สุดตอนนี้ได้สามชุดแล้วนะครับสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดเก้านะครับ งวดวันที่สิบหก สิบหกศูนย์หก ทับหกแปดนะครับ ท่านผู้ชมแคปไว้นะครับสำหรับแนวทาง สองสูตร นะครับ เดี๋ยวดูสูตรอีกอื่นอีกทีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้สองสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับสูตรที่สองได้เลขสามนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ลงไปคลิปหนึ่งได้เลขเก้าได้เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้านะครับสามเลข เลขห้ากับเลขแปดนี้ก็คือตัวกันนะครับ ลุงยาก็เอามากันข้างล่างไว้สามห้าเจ็ดห้าห้าเก้าเป็นตัวกันไม่เด่นนะครับ ที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นสามเจ็ด สามเก้าเจ็ดเก้าสามชุดนี้นะครับ เดี๋ยวดูสูตรอื่นอีกทีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างนะครับ ท่านผู้ชมแคปไว้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ